แม่ดื่มน้ำ ยะถาวริวะ ตั้งหน้าตั้งตาด่าแม่ผัวอย่างเดียวเลย
แล้วเธอสั่งอาหารอะไรมาให้ฉันบ้างเนี่ย
ก็มีแกงมะพร้าวอาทิอ่อมแก่แซลมอนที่ตัวที่แก่อันนี้มะเขือเทศก็จะแก่เต้าหู้แก่เห็ดแก่แก่หมดสคริปต์อะไรไม่ใช่เลยคือเป็นการสวนกันสดๆ
ทำเป็นละครแนว
เมาฉ่ำยำบันเทิง
มีคนถามว่า สดไหม
ใช่ค่ะอยากรู้ว่าบทมันสดจริงไหม
ฟังนะคือสดหมดเลย คือไปนั่งกินข้าวกันแล้วก็อยากจะพูดอะไรก็พูดอยากจะขำอะไรก็ขำจะตัดต่ออะไรก็ไปตัดเถอะวินก็เหมือนจะตายอยู่ตรงนั้นอะสคริปต์อะไรไม่ใช่เลยคือเป็นการสวนกันสดๆตั้งหน้าตั้งตาด่ากันอย่างเดียวแล้วแนวตั้ง
ทำเป็นละครแนวตั้งได้เลยนะ
ตั้งหน้าตั้งตาด่าแม่ผัวอย่างเดียวเลยกูไม่ทำอะไรเลย
ชอบมาก ชอบมากชอบดูคนด่ากัน
เออใช่แช่เร็วมากก่อนแล้วกูงงมากกูแบบ อะไรเนี่ยคลิปดีๆที่กูทำเนี่ยมึงไม่ไปดูกันเลยเหรอ คลิปที่ตั้งใจเรียนเอาความรู้เนี่ยมาทำเอาหงอาหารเมนูเลยเดี๋ยวไม่ซึมซับกันเลยแต่ทุกครั้งที่กูเล่นกูยกมือไหว้แม่ตลอดนะ แต่กูก็ด่าอยู่อย่างนั้นเลยอะ แต่กูทุกครั้งที่เล่นกูต้องขออนุญาตแม่ก่อนเลย
มันเหมือนคนแพ้เสียงในหัว
ใช่ <laughs> วินก็คือหัวเราะเหมือนเดิมไม่ทำอะไรเลย
มึงต้องบังคับ
ตายอยู่อย่างนั้นยายวินนี่เขาเหมือนเป็น ผัวในอุดมคติของหลายคน ไม่มีปากไม่มีเสียง ไม่พูดไม่หือไม่อือแล้วก็
ไม่ห้าม
ไม่ช่วยกูด้วยเหมือนกัน
ไม่อะไรทั้งนั้น
ไม่ห้ามเลยคือเมียจะด่าแม่เหรอเอาเลย
เลยแล้ว
หัวเราะ
แม่จะด่าเมียเหรอก็ด่าเลย
ก็เอาสิครับผมก็ชอบดูอะไรอย่างเงี้ย EP ต่อไป
ต้องเป็นออนไซต์มันต้องมี
จะทำอะไรสปอนก็เข้ามาหน่อยนะคะตอนเนี้ยกูจะกำลังจะวางบินอีวินละนะคะ <laughs> ในเทปหน้านะคะยอดวิวเยอะเกินหรือถ้าวินดูอยู่ก็เดี๋ยวเทปหน้าวางบินนะจ๊ะ พูดถึงก็อบอุ่นดีนะคะวันนี้ตั้งใจจะไปกินข้าวกันสองคนแต่ว่าคุณแม่มาด้วยดีใจจังเลยค่ะ
จริงๆอ่ะฉันเนี่ยกินข้าวกับลูกชายฉันนะไม่รู้ใครกันแน่เป็นส่วนเกิน
กินข้าวไหมคะ
ใครอนุญาตให้เธอไปนั่งตรงนั้น
การนั่งอย่างนี้ไม่แปลกเพราะจริงๆแล้วเขานั่งในใจหนูหนูนั่งในใจเขามันเป็นปกติอยู่แล้วคุณแม่ดื่มน้ำยะถาวริวะ หนูนี่คิดแต่สิ่งดีๆให้กับคุณแม่เลยค่ะ
แล้วเธอสั่งอาหารอะไรมาให้ฉันบ้างเนี่ย
ก็มีแกงมะพร้าวอาทิอ่อมแก่แซลมอนที่ตัวที่แก่อันนี้มะเขือเทศก็จะแก่เต้าหู้แก่เห็ดแก่แก่หมดไปกันต่อค่ะคุณแม่
แต่อะไรแก่ๆก็ดีนะแก่น่ะแปลว่าเกิดมานานกว่า
ก็คือเกิดมาก่อนเนี่ยก็คือดีก็จะได้รู้ว่าใครอ่ะมาก่อนมาหลังแต่ว่ามาก่อนก็ไปก่อนนะ
เธอคิดจะจับลูกชายฉันใช่ไหมชาวบ้านเขาลือกันไปทั่วโอ้โห
บทโบราณมาก
ว่ายังไม่ได้แต่งงานแต่งการกันก็มาอยู่ขนของมาอยู่กับลูกชายฉันซะละ
เรื่องนี้พูดยากค่ะ คือมันอาจจะไม่ได้เป็นความต้องการของหนู แต่ว่าความต้องการของ พูดสิ พูดหน่อย
ถ้า ของผมก็ของผมของผมฮะของผมอยากแต่งงาน
เธอรู้ไหมว่าเธอจะต้องจ่ายค่าสินสอดให้ลูกชายฉัน
หนูไม่เก็บมันก็บุญแล้วค่ะคุณแม่
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox Khaosod ทุกช่องทาง ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ